ไม่ปล่อยผ่าน แต้ว ณฐพร ชุดอะไรเนี๊ยะทำแฟนๆฮือฮาสุด อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถ แต้ว ณฐพร ที่ช่วงกักตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เธอออกมาโชว์ลีลาโยกย้ายเต้นเล่น TikTok จนถูกยกให้เป็นดาวติ๊กตอก แต่ก็ไม่พ้นดราม่า ถูกเหน็บเรื่องท่าเต้นต่างนานา ล่าสุดเธอแซ่บไม่หยุดแม้กระทั่งอ่านหนังสืออยู่บ้าน จากโพสต์ที่แคปชั่นระบุว่า Once upon a time งานนี้หลายคนต่างหลุดโฟกัสไปที่ชุดสุดแซ่บแหวกอกลุกทำให้เห็นเนื้อนอกเบาๆของเธอนั่นเองจ้า